ละครชีวิตรัก แฟนกำมะลอตอนที่สาม นับวันแพรวาก็ยิ่งอินกับการเป็นแฟนปลอมๆของที จนเธอหลงคิดว่าเขากับเธอเป็นแฟนกันจริงๆเข้าเสียแล้ว วันนี้เธอกับทีนัดกันมาเข้าห้องสมุดเพื่อติวหนังสือให้ตามสัญญา ข้อนี้นะ เธอต้องอ่านบวกสมการให้มันถูกต้องด้วย ยาก ยากจริงๆ ฉันพยายามทำมาหลายชั่วโมงแล้วก็ยังหาคำตอบไม่ได้ ไม่ยากหรอกนะมันมีเทคนิค เดี๋ยวฉันจะบอกเทคนิคให้ แต่ว่านายต้องลองหาคำตอบด้วยวิธีของตัวเองมาก่อน ฉันจะได้รู้ว่าจะต้องปรับตรงไหน เธอคงต้องช่วยติวให้ฉันหนักหน่อยนะ เพราะว่าฉันไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลย โดยเฉพาะวิชาคำนวณเนี่ย แน่นอนอยู่แล้วล่ะ สบายมาก ฉันทำตามสัญญาอยู่แล้ว บอกว่าจะติวจนนายสอบไม่ตกสักวิชา ฉันก็จะทำ จะติวจนกว่านายจะสอบผ่านฉลุยเลยล่ะ เผลอๆ เอาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเลยไหม โอ้ย แค่สอบไม่ให้ตกแต่ละวิชาฉันก็ดีใจแล้ว ไม่ต้องถึงขนาดเกียรตินิยมอันดับหนึ่งหรอกนะ โอเค ฉันจะติวให้แบบหมดแม็กเลย แบบนี้ก็ค่อยคุ้มหน่อยที่ต้องแกล้งเป็นแฟนปลอมๆของเธอน่ะ ขอบคุณนะ ที่ช่วย พวกนั้นน่ะเงียบปากไปได้เยอะเลย ถ้าไม่ได้นายมาช่วยแล้วก็นะ ฉันคงหนวกหู น่ารำคาญตายเลย ไม่เป็นไรหรอก เป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันเป็นธรรมดา แต่ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องเธอหน่อยน่ะ พอจะช่วยอะไรฉันได้ไหม เรื่องอะไรหรอ ว่ามาเลย นายช่วยฉันตั้งหลายเรื่อง แค่จะให้ฉันช่วยอะไรนายบ้างเล็กๆน้อยๆ ฉันทำให้อยู่แล้วล่ะ ฉันชอบผู้หญิงคนหนึ่งมาก อยากให้เธอช่วยเป็นแม่สื่อหน่อย ที่พูดออกมาตรงๆ ทำให้แพรวาหน้าซีด หัวใจเจ็บแปลบเหมือนมีใครเอาเข็มมาทิ่มแทงหัวใจเธอ โดยเฉพาะเมื่อได้ยินผู้ชายที่ตัวเองชอบบอกว่าชอบผู้หญิงคนอื่นมาก แถมยังจะให้เธอเป็นแม่สื่อให้อีกต่างหาก ใครเหรอ ใครกันที่นายชอบขนาดจะให้ฉันเป็นแม่สื่อ แสดงว่าฉันรู้จัก แก้วเหรอ บ้าน่าจะเป็นแก้วไปได้ยังไง ก็พี่คนที่เธอไปช่วยเขาขายของที่ร้านยังไงล่ะ เจ้าของร้านที่เธอทำงานด้วยอ่ะ พี่ออยนะเหรอ เขาอายุมากแล้วนะ มากกว่านายตั้งสิบกว่าปีเลยด้วยซ้ำ ฉันชอบคนมีอายุน่ะ ฉันไม่ได้บอกเธอ ฉันไม่ชอบคนอายุน้อยหรือว่าคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน ฉันชอบคนที่อายุมากกว่า มันทำให้ฉันรู้สึกอบอุ่นแล้วก็อยากเข้าใกล้ นอกจากพี่ออยจะอายุมากกว่านายสิบกว่าปีแล้ว เขาก็เคยแต่งงานแล้วก็มีลูกแล้วนะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ถึงเขาจะเคยมีลูก แต่เขาก็หย่ากับสามีแล้ว เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวไม่ใช่เหรอฉันรู้ดี ฉันทำงานก็ช่วยเขาเลี้ยงลูกได้ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ลูกเขาก็เหมือนลูกฉันนั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเรารักกันจนถึงขั้นแต่งงาน ไปชอบเขาตอนไหนเนี่ย ถึงขั้นจริงจังอยากจะมีลูกกับเขาเลยเหรอ ก็ ตอนที่ฉันไปรับเธอที่ร้านน่ะ ฉันได้เจอหน้าเขาแค่เห็นฉันก็รู้สึกว่านี่สเปคเลย แต่ก็ไม่กล้าเข้าไปคุย ไม่รู้ว่าเขามีคนที่คุยด้วยอยู่หรือเปล่า อยากให้เธอช่วยสืบๆให้หน่อย แล้วก็ช่วยเป็นแม่สื่อให้หน่อยนะ เดี๋ยวจะลองถามพี่ออยดูแล้วกัน ว่าเขามีใครแล้วหรือยัง เตรียมใจเอาไว้บ้างก็ดี พี่ออยเขาอายุเยอะขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องมีคนมาชอบบ้าง โอเค แค่นี้ฉันก็ดีใจมากแล้ว ขอบใจมากนะ หญิงสาวตั้งหน้าตั้งตาติวหนังสือให้เขาแม้จะหมดอารมณ์แล้วก็ตาม ช่วงเย็นหญิงสาวปฏิเสธไม่กลับพร้อมกับที แต่เดินเตร่แถวสนามกีฬา วันนี้แฟนไม่มาด้วยเหรอจ๊ะ แม่สาวน้อยผู้แสนจะโชคดี มา แต่ฉันไม่ไป ไม่อยากไปกับเขา อ๊ะ ทำไมอ่ะ ก็ทีกำลังเล่นบทเป็นแฟนปลอมๆของแกไม่ใช่เหรอ ทำไมไม่ไปกับเขา อีพวกนั้นมันจะได้หุบปากเลิกนินทาเธอสักทีไง ฉันไม่อยากไปกับเขา อยากทำตัวให้ชิน เพราะอีกเดี๋ยวฉันก็ต้องเดินคนเดียวเหมือนเดิมแล้ว ถ้าเกิดว่าไปกับทีบ่อยๆ ใจมันจะเคยชิน ไม่มีเขาแล้วมันจะเศร้าเอา เอ้า เขาจะไม่ช่วยแล้วเหรอ เร็วจัง ฉันนึกว่าจะแกล้งเป็นแฟนปลอมๆให้แกอีกสักปี เปล่าหรอก ทีเขาก็ช่วยฉันเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่เขาขอให้ฉันช่วยเขาจีบผู้หญิงคนอื่น ฮะ แล้วคราวเนี้ย แกจะหาใครมาเล่นบทเป็นแฟนปลอมๆอ่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไปมีแฟนใหม่แล้วจริงๆอ่ะ ฉันก็คงบอกทุกคนว่าเราเลิกกัน โชคดีที่พี่ออยเขาไม่ได้อยู่แถวนี้ ต่อให้เขาเป็นแฟนกับทีควงกันไปไหนมาไหน อีพวกนั้นมันก็ไม่เห็นหรอก พี่ออย อย่าบอกนะ ว่าคือพี่ออย เจ้าของร้านอาหารที่แกไปเสิร์ฟอยู่อ่ะ เออ คนนั้นแหละ ผู้หญิงที่ทีแอบชอบ เฮ้ย แต่พี่คนนั้นเขาแก่มากแล้วนะ น่าจะสี่สิบกว่าแล้วมั้งน่ะ ก็ทีเขาชอบ จะให้ทำยังไงล่ะ ใครจะไปห้ามได้ คนรักกันชอบกัน ห้ามไปก็บาปเปล่าๆ อืม จะว่าไปนะ สี่สิบกว่ามันก็ยังไม่แก่หรอก มันก็ยังโอเค แต่เขามีลูกติดนะ สาวๆไม่ชอบ ไปชอบแม่ม่ายลูกติด งงกับทีจริงๆเลย ช่างเขาเถอะ พี่ออยก็คงจะมีอะไรดีนั่นแหละ ทีถึงได้ชอบเขาตั้งแต่แรกเห็น แน่ แล้วทำไมแกถึงทำหน้าเหมือนคนอกหัก อย่าบอกนะว่าแกชอบทีจริงๆ พอเขาไปชอบคนอื่น แกก็เลยอกหักน่ะ เปล่าซะหน่อย แกอย่ามาใส่ร้ายฉันสิ แกชอบที ชอบทีแน่ๆฉันมั่นใจ แกดูออกด้วยเหรอ โอ๊ย ฉันว่าแล้วเชียว ว่ามันต้องเป็นอย่างนี้จริงๆ แกนะแก ฉันนึกละว่าแกจะต้องตกหลุมเสน่ห์เขาเข้าสักวัน หญิงสาวถอนหายใจไม่แก้ตัวอะไรออกมา คนไม่เคยมีความรักอย่างเธอ ยอมรับว่าชอบทีเข้าไปเต็มรักแล้ว แก้วมองเพื่อนอย่างสงสาร แต่ก็ไม่รู้จะช่วยอย่างไร เพราะรับปากทีเอาไว้ แพรวาจึงมาทำงานที่ร้านของออยและเริ่มต้นบทเป็นแม่สื่อ พี่ออย แฟนพี่กับพี่มีแนวโน้มว่าจะกลับไปคืนดีกันไหมคะ หมายถึงสามีเก่าของพี่น่ะ โอ้ยไม่มีหรอกจ้ะ ตายไปก็ไม่เผาผี พี่กับมันเกลียดขี้หน้ากันอย่างกับอะไรดี แล้วพี่ออยคิดจะมีแฟนใหม่ไหมคะ ก็คิดนะ แต่ก็คงต้องหาดีๆหน่อย ไม่อยากเจอชายชั่ว เหมือนคนที่ผ่านมา ว่าแต่เราเถอะ มาถามพี่เรื่องแฟนทำไมเนี่ย หรือว่าจะติดต่อหนุ่มๆดีๆให้พี่ละจ๊ะ มีคนมาชอบพี่ค่ะ ฮะ ใครเหรอ ใครมันจะมาชอบแม่ม่ายลูกติดอย่างพี่ได้ ก็คนที่มากินข้าว เพื่อจะรอกลับพร้อมแพรวาไงคะ อ้าว ก็ไหนว่าเป็นแฟนเราไม่ใช่เหรอ พี่นึกว่าเป็นแฟนเราซะอีกนะเนี่ย ไม่ใช่หรอกค่ะ เพื่อนน่ะ ทุกคนเข้าใจผิดไปเองว่าเป็นแฟน เขาชอบพี่ออยนะคะ เขาฝากให้แพรวา มาสอบถามพี่ออยดูว่าพี่ออยมีแฟนหรือเปล่า คนนั้นน่ะเหรอ ยังหนุ่มอยู่เลย ไม่เอาหรอก เขาอายุน้อยกว่าพี่เยอะ พี่ไม่อยากมีปัญหา แต่เขาบอกว่าเขาไม่สนใจเรื่องอายุนะคะ เขาชอบพี่ออยมาก ลองไปเดทกับเขาสักครั้งไหมคะ ออยทำหน้าแปลกใจ แต่ก็บอกว่าให้เขาลองมาจีบเธอดู ถ้าเกิดว่าเขาจีบสำเร็จ เธอก็จะยินดีเป็นแฟนกับที แพรวาจึงเอาเรื่องนี้ไปบอกกับเขา จริงเหรอ นี่คุณออยเขาพูดอย่างนั้นจริงๆเหรอ อืม โห เดี๋ยวฉันจะรีบไปหาที่ร้านเขาเลย แค่เขาบอกว่าอนุญาตให้ฉันจีบฉันก็ดีใจมากละ ดีใจอะไรขนาดนั้น ชอบพี่ออยเขาที่ตรงไหนเหรอ เหมือนเพิ่งเคยรู้จักกัน เขาก็สู้ชีวิตดี ใครๆก็สู้ชีวิตกันทั้งนั้นแหมก็ฉันชอบเขาไง บางทีอาจจะเคยรักกันแต่ชาติปางก่อนก็ได้ เห็นปุ๊บถึงได้ชอบปั๊บเลย นี่ก็เวอร์เกินไป คนกำลังมีความรักน่ะ พูดอะไรก็มีความสุขไปซะหมดนั่นแหละ ฉันก็คงต้องกลับไปโสดแบบเดิมอีกสินะ ไม่เห็นเป็นไรเลย ฉันแกล้งเป็นแฟนปลอมๆเธอให้ต่อก็ได้ พี่ออยเข้าใจดีเขาไม่ว่าล่ะ ได้ไงล่ะ เดี๋ยวพี่ออยก็เข้าใจผิด ฉันยังไม่ทันได้จีบเขาเลย ถ้าฉันเป็นแฟนกับพี่ออยจริงๆแล้วก็ ฉันจะอธิบายให้เขาเข้าใจเองไม่ยากหรอก ไม่เอาหรอก เกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจนะ ฉันรับบทเป็นแฟนปลอมๆของเธอได้เสมอ ชายหนุ่มอาสาอย่างเต็มใจ ทำให้แพรวาถอนหายใจหนัก เพราะเธอไม่ได้เกรงใจ แต่ไม่อยากเจ็บปวดมากไปกว่านี้ต่างหาก ก็จบไปแล้วนะคะ สำหรับตอนนี้ค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ